สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อเจ้าอยากออกคลิปบ่อยากออกกล้องบ่
อุ๋งอิ๋งมาแล้วบ่คะ
บ่ทันมาเพิ่นเมื่อบ้าน
แน่
เพิ่นเมื่อบ้านเพิ่นว่าเพิ่นเมื่อยเพิ่นไปพักผ่อนมาจังสิบ่ได้พักผ่อน
เพิ่นไปอันนั้นแล้วบ่แม่เพิ่นไปจับเลขแล้วบ่คะ
มื้ออื่นมื้อเจ้าถ้าเบิ่งในเฟซโลด
ในเฟซบ่เฟซแม่ชื่อหยังก่อนแม่ส่องแม่
อันนี้ ช่องครัวลำเพิ่นเอากดให้แม่แต่แม่
ส่องครัวลำเพลินของเอาไปโทรศัพท์มา
จดเข้าไปแล้วมื้อเจ้าอยากเบิ่งอ่ะ
กดนี่นำ
มื้ออื่นซ้ำข่อยเป็นดาราล่ะมื้ออื่น
ช่องนี้ยังก็แม่ครัวลำเพลิน
ช่องครัวลำเพิ่นแม่สุภาพ
แม่สุภาพ
ซ้ำข่อยเป็นดาราเด้มื้ออื่นถ้าเบิ่งเด้อ
แม่สุภาพ เดี๋ยวจะมาที่
กดเข้าไปกดเข้าไปใน YouTube เลยจ้ะ
จ้า
ช่องครัวลำเพลินของคุณแม่สุภาพ
จ้า
มื้อเจ้าได้เบิ่งของดีแท้ละมื้ออื่นน่ะเบิ่งในเฟซโลด
เดี๋ยวหนูจะเดี๋ยวยังสิกดเขาหนูไปโทรศัพท์ลงมาจ้ะ
ว้ายรับรองว่าสนั่นหวั่นไหวกันแล้วกันมื้ออื่น มันเขาเจ้าสิไปถ่าได้เที่ยงคืนมื้อนี้ <laughs>
โอ้อันเขาสิไปพุ่นบ่แม่
ไปมื้ออื่นไป
เพิ่นสิไปมื้ออื่นติจั่งว่าสิอันนั้น
เห็นไปค่ะเห็นไป ช่องครัวลำเพลินคุณแม่สุภาพ
ว่าหยังก็ ว่าแม่สุภาพ
ช่องครัวลำเพลิน
อ๋อจ้องครัวลำเพลินแม่
แม่สุภาพหัวหน้าสาวน้อยเพชรบ้านแพงหัวหน้าหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง กดแล้วกดไลค์แล้วก็ติดตามให้ด้วย
ครัวลำเพลิน
หลายหลาน
แม่
ครัวลำ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
แม่นอยู่บ่
Subscribe ใบบักกูดพร้อมทั้งหมากกะโลงนำ
มาคุ้งบัก
เห็นไปเห็นไป
เห็นแล้วบ่ใหญ่
เห็นแต่ครัวลำเพลิน
นี่นน่ะครัวลำเพลิน
กับขั้วล่ำเพิ่นนั่นล่ะเจ้าเห็นโปรไฟล์ข่อยไปสุดสีมนมน
ครัวลำเพลินนั่นล่ะแม่สุภาพ
เห็นไปคะ
โอ้เพิ่นเมียบ้านเพิ่นจักทุ่มแม่เพิ่นจังมา
ช่องครัวลำเพลินกดเข้าไปใน YouTube หรือยัง
กดแล้วค่ะ
ช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพ
ค่ะอุ้ยเนี่ยดังแฮง
เขาเขียนมึงเหรอ
สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ FC สาวน้อยคือกันตีนี่ก็ได้
ที่สาวหน่อย
อุ้งอิงอุ้งอิงอีกแล้วติ
ทีม แพนด้าขอบตาดำครับ
อุ้งอิงอุ้งอิงอีกแล้ว
ครับ มาจากระยองเลย
ก่อนสิไปอาบน้ำมาจากระยองป๊า
อ๋อ ผมมาอุบล ผมสิกลับผมก็เลย
ดมาโพด โพดโพบักโมบักแตงจริงๆเอาขอบคุณขอบคุณที่ติดตาม
มาแวะ ครับผม ครับแต่ว่าบ้านผมมันอยู่หนองเขื่อน
คุณแม่ก็บ่มีอยู่ใน YouTube
หนองเขื่อน
เอา
บ่แม่
เขาไร่
ไปเข้าไปใน YouTube ไหมค่ะช่องครัวลำเพลินคุณแม่สุภาพ
ครัวลำเพลิน
ติดตามหรือยัง
ติดตามแล้วติดตามทุกช่องแล้ว
ติดตามแล้ว ติดตามคุณแม่ไป
แม่นครับพวกแม่สุภาพ
มืออื่นมือเจ้าแต่เบื้องในเฟซเด้อสนั่นวันไหววันที่13
มือเมื่อเนี่ยผมก็สิไปคือกันสีเกต
ว้าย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 
มื้ออื่นก็สิไปถ่ายอยู่พุ่นเด้เบิ่งหมอลำแล้วก็สิไปพุ่นเด้
นั่นแล้วนั่นแล้วเห็นไปลูกเห็นไป
เดี๋ยวจ้าเดี๋ยว
ช่องครัวลำเพลินคุณแม่สุภาพพิมพ์เข้าไปเลย
ลำเพลิน
แล้วน้องอุ๋งอิ๋งยังมาข้างหน้าไหมครับ
เข้าไปใน YouTube บอกค่ะเพิ่นไปพักผ่อนอยู่บ้านเพิ่นไปแว่บ้าน
อ๋อเห็นอ๋อไม่เห็นเห็นช่องแม่ติ๋มอยู่
ช่องแม่สุภาพแม่นอยู่บ่ค่ะ
มันอยู่ไกลอยู่เนาะ
ก็ทั้ง
ช่องครัวลำเพลิน
ช่องครัวลำเพลิน
นั่นเด้
นี่ไงวันนี้ติดตามโอ้แบบสวย
แท้แล่อยู่นั่นเด้โปรไฟล์ข่อยนั่น
นี่เอาติดตามแล้ว
ติดตามติดตามแล้วก็กดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยโอเคค่ะ จากนั้นมากระติ้งมือเจ้าก็เห็นเจ้าของกันตัว
จ้าอุ้ยดัง
เอาขอบคุณค่ะ
จ้า
ไปค่ะไปค่ะพี่น้องคุณนายแม่ก็จะไปอาบน้ำนะจ๊ะ คุณนายแม่ก็จะไปอาบน้ำค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ โอ้แม่ค้าแม่ขายหลาย โพดโพบักโมบักแตง โพดโพบักโมบักแตง เอ้าลูกโป่งมาเป็นลูกโป่งน้องอุ๋งอิ๋ง ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ
ไอ้ต้องเลี้ยงน้องละเนาะไอ้ว่าไอ้มาเขตน้องนี่นี่
ฮะ อะไร ฮะ ห้องน้ำเต็มก่อน โอ้ยเนาะ ข่อยก็เว้ากับ FC อยู่ เพิ่นก็ทักท้วงมาเพิ่นก็อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอยู่นี่ล่ะ อุ๋งอิ๋งบ่ทันได้มา แม่ค้าแม่ขายเอาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะให้พ่อค้าพ่อขายขายดิบขายดีเด้อจ้า ให้ขายดิบขายดีไปตามๆกันเลยนะจ๊ะพรุ่งนี้วันที่13ไปด้วยกันเนอะ จวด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 สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันที่13รวยรวยรวย ปังปังปัง
แม่หนูก็ รอเลขอุ๋งอิ๋งอยู่เหมือนกันให้หนูไปส่ง
ผู้ใดก็รุ่นแต่อุ๋งอิงอุ๋งอิง
มันจะให้เลขดีบ่ล่ะค่ะมื้อนี้
<laughs> มืออื่นติดตามใน Facebook นะแม่เด้อ
ฮะ
ติดตามที่ Facebook พรุ่งนี้วันที่ 13มูเจ้ามีช่องครัวลำเพลินไป
เลยค่ะ มีอยู่ค่ะมีเบิ่งประจำค่ะ
ของคุณแม่สุภาพเนี่ย
จ้า
มืออื่นเจ้าเบิ้งเลย
ของแม่คุณแม่โจแม่โจ
จ้ารับรองว่าสนั่น
แม่คุณโจถ่ายรูปด้วย
รับรองว่าสนั่นหวั่นไหวเอามา
ถ่ายรูป มากับลูกสาวมา
เร็วๆมา
ลูกสาวนะคะนี่เดี๋ยวจะเอาไปเป็นหางเครื่องอยู่นั่น
เอาสนั่นหวั่นไหวพี่น้อง
อ๋อมา
พอจะไปอาบน้ำ
จับใจละกันนี่
ลูกสาวพาไป
อ๋อ
เอามาบัดนี้เอาวางไว้ดีก่อน เอาวางไว้หัน เอาวางไว้หันก่อนเอา
ไปก่อนที่เป็นผู้นำภาพ
แม่ยังล่ะ
แม่ปูปะภารัต
ไปเด้อมื้ออื่นไปเด้อคันมีโอกาส
จ้า จ้า ถ้าบ่มีหมองอาบ่มีหมองหยังก็มาบอกได้เจ็บผ้าเขาไปอาบน้ำเรียน
ไป ค่ะ
โอ้ยตัวจริงกัน
ไปอาบน้ำ
ยังคือเก่าอยู่ตัวยังคืออยู่ในอันอยู่ตัว
จ้าจ้า โอ้รถกำลังหลายพี่น้อง รถกำลังเยอะรถกำลังมาเยอะ ไปค่ะพี่น้องไปไป ผู้ใดก็มากับอุ๋งอิงอุ๋งอิง น้องอุ๋งอิงยังไม่มาเลยจ้า อุ๋งอิงยังไม่มายังมาไม่ถึง เอาแม่ค้าแม่ขายให้ขายดิบขายดี สุขุสุขคนเด้อ เอาคือว่าใกล้ๆอีหละ คือว่าใกล้ๆ มันก็ไกลอยู่นะ จ้า น้องอุ๋งอิงมาไป
ยังค่ะเห็นแต่น้อง
น้องอุ๋งอิงอันนี้มาแม่มาหาอุ๋งอิงเด้นี่
เห็นแต่น้องอุกอ่าง
<laughs> ไปแล้วค่ะพี่น้อง คุณนายแม่ก็สิไปอาบน้ำ จวดจาดฟาดบึ้ม จากน้อยจังสิมาสัมภาษณ์แฟนคลับ FC อยู่หน้าฮ้านค่ำแล้ว มาและจ้ามาและจ้า ไปพี่น้องไป ไปเลยจ้า อันนี้เป็นในวัด เออ โอ้ยเนาะ หมอลำซิ่งบ่ โอ้หมอลำซิ่งอยู่ในวัด หมอลำซิ่ง เอาพี่น้อง มื้อแลงนี่ผู้ใดบ่ทันมาก็มาเด้อพี่น้องเด้อ มาซื่นมาส้มมาให้กำลังใจน้องอุ๋งอิงแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้ม่วนๆหน้าเวที เดี๋ยวนี้คุณแม่ก็จะมาอาบน้ำ คลิปนี้เอาฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะโพดโพบักโมบักแตงจวดจาดฟาดบึ้ม พานะ เอามาโหลดเถอะเอามาโหลดเถอะ บ๊ายบาย